ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้ดาราชายในบ้านเหล่านั้นแต่ละคนนั้นนอกจากจะหน้าตาหล่อเป๊ะแทบทุกคนแล้ว ดีเทลเล็กๆอย่างเรื่องริมฝีปากก็เป็นจุดที่ผู้หญิงเขาแอบปลื้มกันสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ ร้อยแปด Story ได้รวมสิบพระเอกหนุ่มที่น่าจูบที่สุดเห็นแล้วอยากจะขอจูบสักทีมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกันจะมีดาราชายคนไหนที่สาวๆอยากจะขอจูบกันบ้างนั้นเราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่พระเอกตลอดกาลขวัญใจเหล่าบรรดาแม่ยกทั้งหลายอย่างคุณติ๊กเจษฎาภรณ์ มาต่อกันที่พระเอกหนุ่มหล่อมาเท่ที่สาวๆหลายคนนั้นอยากจะขอจูบอย่างหนุ่มมิกค์ ทองระย้า ต่อมาที่พระเอกหนุ่มหล่อมาดกวนที่สาวๆหลายคนอยากจะขอจูบเมื่อเจอหน้าทุกครั้งอย่างหนุ่มโป๊ป ธนวรรธน์ ต่อที่พระเอกหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆที่เหล่าบรรดาแฟนคลับอยากจะขอจูบอย่างหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ต่อมาที่พระเอกหนุ่มหล่อมาเท่ที่สาวๆหลายคนอยากจะขอจูบอย่างหนุ่มหมาก ปริญ ถัดมาที่พระเอกหนุ่มหล่อสุดฮอตที่สาวๆหลายคนนั้นปรารถนาอยากจะเล่นฉากเลิฟซีนกับหนุ่มคนนี้อย่างหนุ่มนาย ณภัทร ต่อที่พระเอกหนุ่มหล่ออารมณ์ดีที่สาวๆหลายคนนั้นอยากจะขอจูบอีกคนอย่างหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อ ตามด้วยพระเอกหนุ่มหล่อสุดฮอตที่เหล่าบรรดาสาวกสายวายอยากจะขอจูบสักครั้งอย่างหนุ่มไบรท์ วชิรวิชญ์ ต่อที่พระเอกหนุ่มสุดหล่อสไตล์โอป้าขวัญใจสาวๆอีกคนอย่างหนุ่มก็อต อิทธิพัทธ์ที่สาวๆเห็นแล้วต้องขอจูบทุกครั้งที่เจอ ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มสุดฮอตที่สาวๆหลายคนนั้นอยากจะเล่นบทเลิฟซีนกับหนุ่มคนนี้สักครั้งอย่างหนุ่มลี ฐานัฐพ์ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ